สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมาตอกย้ำกันนิดนึงเกี่ยวกับวัน Raid Day นะครับผมก็วันนี้นะฮะจะเป็นวัน Raid Day ก็คือโปเกมอนสามตัวนะฮะเทพนกทั้งสามตัวนะฮะติคุโนซับดอนแล้วก็มอร์เทียสเนี่ยนะครับ ฟิเซอร์ทันเดอร์แล้วก็ไฟเออร์เนี่ยครับจะออกมาเป็นบอส ทุกยิมนะฮะเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาหรือว่าสองโมงนะครับ อ่า แล้วก็ยังจะมี Special Research นะครับโปเกมอนในตำนานตัวใหม่นะฮะของซากากินะครับ แล้วก็จะได้บัตรตีบอสสามใบฟรีนะครับบัตรตีบอส ระยะไกลสามใบเนี่ยจะรับได้ตั้งแต่วันนี้เลยตอนนี้เลยนะครับวันนี้ตอนนี้ นะฮะสามใบมาแล้วนะฮะถ้าใคร ยังไม่ได้รับก็ไปกดรับไว้ก่อนนะครับ แล้วก็บัตรตีบอสธรรมดาหรือว่าสีส้มเนี่ยนะครับ บัตรส้มเนี่ยนะฮะเป็นบัตรตีบอสใต้ยิมนะฮะไม่ใช่บัตรตีบอสระยะไกลนะก็คือเป็นสีส้มเนี่ยจะเป็นบัตรตีบอสใต้ยิม ก็จะหมุนได้ที่ยิมเท่านั้นนะครับโดยจะสะสมได้ทีละหนึ่งใบก็คือหมุนยิมต่อยิม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ก่อนนะครับ คือตีบอสยิมที่หนึ่งเสร็จหมุนถึงจะได้นะครับตีบอส ยิมที่สองหมุนถึงจะได้มานะครับแล้วก็โปเกมอนนะครับ โปเกมอน Shadow จะเปลี่ยนท่าได้ในวันนี้นะครับผม เวลากิจกรรมนั่นแหละนะครับก็ ลองดูนะครับใครมีโปเกมอนรอเปลี่ยนก็ สิบเอ็ดโมงถึงสองโมงเย็นเปลี่ยนได้แล้วก็ลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ตจะปรากฏตัวบ่อยขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเมื่อวานผมพูดเวลาผิดไปหน่อยนะเวลา สิบเอ็ดโมงถึงสองโมงนะครับผมอ่ะทีนี้ แวบนะฮะ มาดูซากากิกันบ้างนะครับก็เป็นอ่า Special Research คือ The Higher They Fly นะครับ ก็จะเริ่มวันนี้นะครับ เริ่มไปแล้วด้วยเออเริ่มไปแล้วก็คือ quest มาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตั้งแต่เมื่อคืน นะครับก็เปิดมาคุณก็จะเจอเอ่อ quest แหละนะครับ ก็ quest ไม่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะง่ายๆก็คืออันแรกก็คือ win a raid ก็คือตีบอสนั่นแหละนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าเอาชนะทีมโกล็อกเก็ตลูกสมุนโกล็อกเก็ตสามครั้งนะครับ แล้วก็จับโปเกมอน Shadow หนึ่งตัวนะฮะอันนี้ก็ไม่ยากก็ตีเสาดำสามเสานะครับเสาลูกน้องนะจ๊ะ สามเสาแล้วก็จะได้ เนี่ยของรางวัลตามนี้นะฮะบอลสิบห้าลูก ไอยาฉีดนะครับแล้วก็หินชุบวิญญาณนะฮะ แล้วก็ reward ใหญ่จะเป็นเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะฮะลบอีกนั่นแหละ <laughs> นะฮะ คือ นอกจากจะมีบัตรไอไอ ไอ รีโมทสามใบนะ รู้สึกจะมีบัตรโบนัส ถ้าใครยังไม่ได้เก็บนะ มันมีบัตรโบนัสด้วยนะ บัตรโบนัสไอคอยเดียวด้วยนะฮะ อ่า ด่านที่สองนะฮะ จะเป็นจับโปเกมอน Shadow ห้าตัวนะครับ วิธีการที่เราจะจับโปเกมอน Shadow ห้าตัวก็ ต้องตีเสาดำห้าเสานั่นแหละนะครับผม แล้วก็โยนบอลเข้า night แบบบอลโค้งนะครับ โยนบอลโค้งเข้า night เนี่ย สามครั้งนะครับ อ่า อันนั้นเขาได้หินอะไรหินพระอาทิตย์นะ Sunstone นะฮะ เอาไป อีโวพวกพืชได้นะครับ โยนบอลโค้งเข้า night สามครั้งเนี่ยก็จะได้บอลน้ำเงินสิบห้าลูกนะครับ จับโปเกมอนบิน โอ้แม่เจ้า จับโปเกมอนบินสิบตัวจะได้ ดูดูโอนะฮะ แล้วก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะฮะ Stardust ห้าร้อย แล้วก็หินพีเจียดนะฮะสิบ นะฮะ หินไอ Energy อะไรนะ Mega Energy พีเจียดนะครับสิบ อ่า แล้วก็ด่านที่สามนะ เลื่อนหน่อย เลื่อน อ่า ด่านที่สามจะเป็น Purify ห้าโปเกมอน Shadow นะฮะ ก็คือจับโปเกมอน Shadow มา Purify นะฮะ วิธีการ Purify ก็กดไปที่หน้าโปเกมอน Shadow นะฮะ เลือกโปเกมอน Shadow มาตัวหนึ่ง แล้วก็ กด Purify หรือว่าชำระล้างนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมีให้ดูนะฮะ หรือไม่เดี๋ยวมันจะขึ้น insert มานะครับผม แล้วก็ ตีเอ่อเอาชนะลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ตห้าครั้งนะครับ แล้วก็ โอ้ ได้ต้องได้ candy จากการเดิน buddy อีกสาม candy โอ้ ไม่ง่ายเด้อ แล้วก็ทั้งหมดจะได้ <laughs> หินพีเจียด <laughs> นะฮะ แล้วก็ reward ใหญ่จะได้ สองพัน เอ็กซ์ พี แล้วก็จะได้เรดาร์มาหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ได้จับพีจอร์ดนะฮะ พีเจียด พีจอร์ดนะครับ ด่านที่สี่ทับหกนะฮะ เอาละใคร วุ่นวายอยู่กับการตีหัวหน้าทีมนะฮะ ตีหัวหน้าทีมอาหล่อนะฮะ ตีหัวหน้าทีมคลิฟนะฮะ ตีหัวหน้าทีมเซียร่าทั้งสามคนเนี่ยนะครับ จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี ทำไมต้อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วะ ต้องมีอะไรแน่ๆ นะฮะ reward จะได้ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี แล้วก็ Star หนึ่งพัน แล้วก็นี่มาแล้วนะฮะ เรดาร์ใหญ่นะฮะ เป็นเรดาร์สีดำนะฮะ เรดาร์สีดำ เรดาร์สีดำเนี่ยจะได้เฉพาะการทำ quest แบบนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่สามารถหาอย่างอื่นได้นะฮะ พอเราได้เรดาร์สีดำ เราจะเจอกับ ซากากินะครับ นี่ นะฮะ นี่ก็ต้องหาซากากิให้เจอนะฮะเราเอาชนะเขาให้ได้นะครับนี่ เอาชนะปุ๊บเราจะได้จับโปเกมอนด้วยนะจับโปเกมอนในตำนานไม่รู้ตัวอะไรนะครับตอนนี้ไม่มีใครบอกผมเลยนะฮะหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ ก็ ตีซากากิไม่ยากฮะไม่ยากไม่ยากนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมทำคลิปได้ไวผมจะมาบอกนะฮะบางคนอาจจะตีจบวันนี้นะบางคนอาจจะไม่จบผมอ่ะอยากจบวันนี้ผมอยากรู้ว่าผมจะได้มิวทู Shadow อีกตัวเปล่า นะครับ เพราะว่ามันจะปล่อยเป็นอาติคุโน่วันพรุ่งนี้ป่ะเดือนมีนาก็วันนี้ผมตีเดือนกุมภาผมจะได้ตัวอะไรอ่ะมีแต่คนบอกได้อาติคุโน่แน่นอนนะฮะก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะฮะแล้วผมจะมาบอก นะครับอ๋อถ้าเอาชนะได้ก็จะได้ สามพัน เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็การ์ดเปลี่ยนท่าทั้งท่า fast และก็ท่าชาร์จ นะครับแล้วก็ claim reward จะได้บัตรตีบอสสีเขียวหนึ่งใบบัตรตีบอสสีเขียวก็เอาไว้ตีบอสใต้ยิมนั่นแหละนะครับ คือที่ผมอยากจบวันนี้ภายในกิจกรรมเพราะว่าถ้าผมตีบอสใหญ่จบวันนี้ภายในชั่วโมงกิจกรรมผมจะสามารถ เปลี่ยนท่ามันได้ด้วยนะครับประมาณนั้นผมอยากเปลี่ยนท่ามันนะครับอยากเปลี่ยนท่ามันวันนี้เพราะว่าวันอื่นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไม่รู้มันจะมาให้เปลี่ยนอีกวันไหนนะครับ ใครที่เตรียมวันนี้ช่วงเช้าเตรียมโปเกมอนได้เลยหรือออกไปทำ quest ก่อนได้เลยนะครับ ออกไปทำ quest ก่อนได้เลยนะผมบอกอย่างนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมเสร็จทำคลิปนี้เสร็จผมออกไปแล้ว เพื่อจะให้มันเสร็จภายในชั่วโมงกิจกรรมแล้วจะได้เปลี่ยนท่าโปเกมอนนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ นะครับ เอาไว้แค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ้าวทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้ชาโดนะฮะโปเกมอนในตำนานชาโดร้อยไปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ